คือแต่ละต่อยมา
แม่นตลาดพุ่มพวงมา กินนำกัน โอ้หามันจับก้อนหมูโลดเพิ่นน่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว
สวัสดีป่าลุ ง
โอ้ยสบายดีคือกัน ใส่ให้เอื้อยกินหยังเอาออกมานะแม่ลิศเอาออกมาจากถุงยาง ให้แม่ยากินน้ำ ไข่หงไข่เต่ากิน
หุงข้าวเตาสั่นมัน
ปนอยู่กระทัง
อันนี้ฮะ
เออเพิ่นอยากให้แม่ยากินแน่
มาขาตั้ง
กินน้ำกันปุ๊ ไปตลาดพุ่มพวงมา ไปแล้วไปแล้วปุ๊ไปแล้ว
ยำน้ำแข็ง
ไว้ได้หนังอันนั้นได้
น้ำแข็งไม่ทุกกินไม่ได้ใบเจ้าก่อนเราจะกิน ขนมเลย นี่ขนม
กินแล้ว
หยาบลูกบุกินเนี่ย
อะไรจะกินเดี๋ยวกูกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
นะกินอะไรกินเรียกต่อ
นะ
ฝนกระตกไป
ปนปนปนน้ำมาปน
ปนปน
กระทัง ทั้งแข็ง
แสบๆน้ำกันปะลุงเอ้ย โหคนหน่อยแห้งผู้ย่อหันย่อหนีอยู่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดี๋ยวสิเปิดผู้
เปิดที่เขา
ก็กระบุนะ
กินเลยกินเลย บ่ได้เสีย
สวัสดีป่าลุง
เขากินแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
ไป
หนังมันสิหยาบเด้อ
กินข้าวกินข้าวน้ำสีแข็งน้ำสีแข็ง
ดีพี่น้อง
น้ำสีแข็ง
เอาบักถั่วพี่น้องเอ้ย
กินกันเถอะ กินไม่ใช่ยังมาแรง กินมาแรงยังมือเลยนะ
ยังก่อนไหมคะ
กินมาเช้าก็เที่ยง เที่ยงก็แรง
แม่
ขอบคุณ
หนังพอดีกรอบ
กินคน
ไก่นะจ้ามันกินปลาไปหาไก่เด้อ นางอะไรไปกินเลย
สบายป่าลุง
กินน้ำลูก
เขาเด้อพี่น้อง
อันนี้แม่
มาสั่งสิสับคนยังหัดตายนะฮะ ยังหักยังเป๊ะนะฮะ
คิวแดด
เออลูกมา
เบอร์ปีไหวเนี่ย
ไปชกสิ ยังว่าจึกจะชู้ไว้นะฮะ ยังว่าจึกคืนเขาไปใส่ถุงยางไว้จุ่มขนม
กินบ่มาห้ามกินบ่
สวัสดีป่าลุง
กิน
อืม
แต่ว่านะฮะ เป็นยังไง
กินไข่เลี้ยงได้ไหม
ไป เออเห็ดเพชรอีได้คุณเลยละ
อืม
ถูกหาฮอนหาผู้สาวมันชู้มาตัว
ไปแล้ว
โอ้โห
ไป
อีโป
ว่าที่
มีดไว้เด้อมีดเด้อ
ว่าที่สนิทสิจับอัน เพื่อน แม่เห็น
โอ้ยมาขายกินเลย
มันค่ะ
โอ้นุ่มนะนุ่มนะ
อันนี้คนไงเด็กคือกลัวคนไงค่ะ เอาลงมา มันจะถือเปล่าไปช่วยมันจะไปแทง
เอาสิเอายังนมนี่
อืม
เอา
หนูไปเบิร์ดนะจ๊ะ หนูไปเบิร์ด
ก็มาทำยังอยู่หน่อยนึง
มา น้ำเริ่มแข็งแล้วเด้อ
น้องสีแข็งแล้วผักขยุ่นสีหยำมาได้แล้วตำบักถั่วไปลูกเลย ตำบักถั่ว เอากันเด้อ
อุ้ยแล้วจะเห็ดเนาะ
จักยังหัวยังแก่
ครั้ง
แข็งแล้วบ่เนย
จะผ่านนั่งได้เนี่ยดีแหละ แก้วนี่
ลืมบอกกันอ่อน
อมไว้
ท่านอยู่บนบกินแบบนางเงินเขียวหอ
เอาลูกเอาเอาจำนะ จำในนังนะ มายัง น้ำเขานี่ กินว่าตุ่มกบ กินกับไข่บ่สิ น้ำมันมีแต่ตุ่มกบเลย
มาลงมา ทำแม่ทำแม่
อ่ะฮะ เอาเด้อ
แม่เติมตรงกบหาย
อืม อืมมือหลุดนะ
ไอ้คือดื้อนะ
ไอ้ดื้อสิไม่ใช่ยา เออ น่ะมาสื่อใส่เลย ถ้าไอ้ดื้อสิไม่ใช่ข่อยบ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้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  บ่ได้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  เอาเห็นอยู่นี่นะ
อันนี้
นี่น้ำพอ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 
ลูกนี่ มาเด้อมาเด้อกินน้ำแม่เด้อ
ทำไมเจอ
อันนี้นะมันขยะแห่เนี่ย แห่ลองดูซิมึงดูเป็นอะไร
บัง
ยาวสั่นอย่างคนเยอะหนังอ่ะ
เอาก็
เออมัน ขึ้นคือมันกับปะ โอ้
มามาเอาป้อนขาแล้วแม่มา
พิมพ์ยังอยาก
เดี๋ยวกินเรียบร้อยมา
ฮ่าไม่ห่างไงนะ
ป้าป้าแข็ง กินกับกบ กินแค่นั้น กินอะไรแล้วแข็งเอาเสียงแม่กิน
เหมือนกินจอมมือไหวอะ
อืม เป็นว่า เอากิน เอาลูกเอาลูก
โอ้ยเมื่อยอ่ะเฮ้ย
ข้างใส่แล้ว
ใช้ผลถั่วทำบ่
อืม
จะลบบ่ ให้หยำนางสลบบ่
แบบบ่ แบบหยัง
แม่จะตีนะ
ฮะ
ป้าให้มันอ่อนก่อน
ไม่อ่อน
จะอ่อน มันจะสีแรงนะที่หนึ่ง
ไอ้จะแทงปัญหาแล้ว
เราจะไปจีสะพายไหม
ที่เดี๋ยวก็ทุบไม้เห็นไหม
ถูกอีกอ่อน
อืม ไม่อยากให้มันอ่อนเสียน้ำเกลืออะไร
ลงไปพี่นอนกับพี่
อ่อนเลย เอาดิ
แช่น้ำเกลือไว้ลูกน้ำเกลือแช่ค่ะ
มามาเขา
ผมมันหวานเนาะ น้ำข้นหมักน้ำบุกิน
ก็จะแทง
ยกมาเขาไปแล้ว
จะวิ่งเขาเลย
ตอนเยอะเนี่ยมันไปแล้ว อุ้มเหนียวไปก่อน ปล่อยให้มันไปก่อนนะคะ
ยังค่ะ
เริ่มให้ ก่อนไงเขามาทำบ่
ยังมาจะบ่าเอื่อยเลย
ใส่เอา แกงถูกกัน
อมหน่อยกัน
ยังไม่เยอะ
ช่วยขยับเข้า หนัก มันจะไม่ได้ช่วยขยับเข้าไว้ค่อยหน่อย
บ่า บ่า
คนหนุ่มนี่
เดินไกลเข้ามาในครัวลืมเลยเนาะ
ห้องผ้าที่ขนมของ
ไปไปลูก
ยังว่าห้องอะไรคือ ห้อง
อยากอุ้ยเลิกก่อน
เอาคนข้าง
ดูหนังนะมาแต่ไพ่กันอยากกินอ่อน
เมื่อยำๆนั่งเหรอ
ครับมา
หน้าหนังเบิดรถ
เอาไอ้นี่เอาใหม่
สาคันก็จะดีแถมหา
เขาทำผ้าใหม่เลย ถ้าเพิ่งจะห้ามผ้า อ้าวที่ว่าเราทุกเพื่อนก็คือ เรียกอะไร
หมดเกี่ยวออกแล้ว
เจ้าอยู่
ที่มาส่งเรากล่าวว่า
ก็มาหรอก หมดแล้วมือสองวันไปทางบ้าน
ครับคือคล้ายบอกก็
แต่แม่ที่ว่า
เลยชิลูกได้ลูกเลยแท็กแม่
โอ้ยบ่อยเลย เออข้าวก็ตาย
ออกกำลังกายเสือก่อน
โอ้ร่างกายก็ถึงก่อนทั้งร่างกาย
ท่านก็จะถึงบ้าน
คุณเละ
เอากินไงได้ขนมมา
เออเอาลูก
ไปดูนะ
เออ
ปันกันปันกัน
มา เนี่ยเลย
มาหมอ
มา
อันนี้ให้ใช่ไหม
มามาหาแม่แล้ว
ยังล่ะ
โลกมันจับน้ำลงไป เอาตุ่มเลย มาหูช้างนะมากิน
ต่อกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดี
หูช้าง